อ้าวได้เวลาของข่าวลักยิ้มแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกๆท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาครับก๋วยเตี๋ยวปลาร้านนี้ต้องบอกว่าปลาเขาสดสดครับ เอาเส้นหมี่ขาวน้ำ ตามหนึ่ง เป็นไงฮะ ปลาสดนะ
มาเป็นฝูงอะ
อื
<laughs> มาเป็นฝูงเลย
ม
คือปลาอยู่ในน้ำเลยแหมจริงๆเขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวปลานะผมหยอกเล่นเขาขาย
ครับ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูทั่วไปเนี่ยแหละ
อ๋ออ่า
แต่ว่าร้านเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนครับ
โอ้โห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 
ร้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวป้าจิตอยู่ใกล้กับสะพานวัดบางพระ หรือว่าวัดหลวงพ่อเปิ่นที่นครชัยศรีนครปฐม
ครับ
ช่วงนี้น้ำท่วมไงพี่น้อยน้ำมันขึ้นมาปุ๊บก็เลย
อ๋อ มันขึ้นมาตามน้ำ
น้ำก็ซัดเข้ามาในวัด
อ๋อมันมา
เออ
เอ้ยในในในร้านอาจจะปาเท้าด้วย
สปาเท้าด้วยป่ะ สปาเท้าไปด้วยหรือเปล่า
แล้วร้านเนี่ยเขาให้อาหารปลาบ่อยเขาก็เลยคุ้นชินกับบริเวณนี้นะครับ
อ๋อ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 
ก็ถือว่าสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติหลายคนแซวบอกมาร้านนี้สั่งอย่างเดียวก็พอ
อ่า ครับ
สั่งเส้นพอ เพราะว่าน้ำกับปลาก็มีแล้ว
เออ
เออนะครับ ยังไม่หมดนะเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
ภาพที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะได้